โอ้ยตัวนี้ก็
ไปดูก่อนนะ โอ้คันผมคันผม
เอาพุ่งไปแล้วนะ
ไปแล้ว โอ้โหแจ็คพอตจริงๆเลยผมเนี่ย อะไร ยังอยู่ตึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บสายนะ
เบาเบา
โอ้ยโยนายโยงผมรูดไปกี่คันเนี่ย
ไม่
ไอ้เจ้าโอ้น้ำโคตรดีไปแล้วโย
ขันกระโดด ขันกระโดด อยู่ไหม
ไอ้นินใหญ่นายโยเอาดินายโยมาดิ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาตกปลาที่คลองเปรมประชากรครับ หมายกอไผ่ล้มครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับนี่ หัวตาลรุ่น limited ครับ ไม่มีติ๊กเกอร์ครับตัวนี้ ก็วันนี้มากับน้าบังครับผมนี่
โอ้สวัสดีครับ
น้าบังนัดไว้ผมมากี่โมงบ่ายโมง
โอ้โหบ่ายบ่ายถึงบ่ายแล้ว โอ้โหนายโยมาถึงบ่าย
<laughs> นั่นนะเอาแล้วน้าบัง
นั่นนั่นนั่นมันปลาหรือมันไหลนี่นายโย
มา
ใช่อ่ะ
เนี่ยเอาที่
เฮ้ย
ตึ๊ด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 
ไม่มีนะโย
หลอกกันแล้ว
อันอันนี้ที่ไหลชอบไหล ถ้าเหมือนปลาดึงไหลนะแต่ไม่มีตัว
ครับผมก็บ่ายโมงยันเย็นนั่นแหละครับวันนี้
วันนี้อยู่ด้วยกันเย็นๆฮะกลับพร้อมกัน
กลับพร้อมกันนะ
<laughs> เดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวให้นายโยช่วยแบกปลาขึ้นด้วยฮะ
<laughs>
<laughs> ไหลจัดไหลจัด
ขิงมาก่อนเลย
แดดเดือดดีฮะน้ำกำลังดีแล้วตอนนี้หน่อยนายโยมาพอดีปลาเงียบไปแล้ว
เย็นๆนะลุ้นเย็นๆ
อันนี้น้ำดีแล้วน่าจะลุ้นได้ถึงเย็นนะ น้ำใส พอ
นี่นี่นี่คันนี้ สับสิครับหวดให้รู้จักนั่น
นี่ฮะเนี่ยมันจะกินอย่างเงี้ย <laughs>
อ่ะ
ปลาอะไรเนี่ยวิ่งมานี่แล้วนะโยไอเพียนหรือเปล่า
ตะเพียน ปลาตระเพียน
โอ้โห
นั่นไงใช่แล้วโศบ
โฉบอย่างนี้เนี่ยมาตะเพียนมาแต้มนะเนี่ย
โอ้ใสสวยอยู่
<laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นเวลาที่เหลือนะ
อ่ะโอเคครับผม
เร็วนะโยมาเอาใหญ่แล้วนี่
อะไรนะบาง
เร็วเอาใหญ่แล้ว
ตากเหรอ
ยังไม่เห็นตัวเลย <laughs> มันมุดอยู่มันมุดอยู่
อะไรนะ
โอ้ตัวสวยนะโย
ตากไหม
ได้อยู่ได้อยู่ฮะ
เอาบางช่วยตัวเองไปก่อนนะ เฮ้ย ได้อยู่ถึงแล้ว โอ้ยจะช่วยก็จับไปแล้วนะตักให้ อืม ดูของน้าบัง ผมยังไม่ลงกระชังครับ ผมมาแล้วตัวแรกผมมาแล้ว เขาอยู่
ยังไม่ได้เอาเข้าตะกร้อหรอ เฮ้ยอันไหนนี่
นั่นน่ะ
โอ้ยตัวนี้มีไซส์นะโย
เดินไปก่อนครับ
เฮ้ยนายโยมกินอีกอันนึงนี่
ฮะ
ติดกัน
ติดกัน มาแล้วนะ ติดกัน
ไม่ติด
นะ
นายโยมไม่ติด
อ้าว ทำไมไม่กินเหรอ
อึ๊บ
เอาก่อนใจเย็นพนม
เอาไปดูก่อน
เอาไปดูก่อนนะ โอ้คันผมคันผม
เอาพุ่งไปแล้วนะ
โอ้โหหลุด
นี่ไงนายโยมานี่แล้วนี่
หลุดหรืออะไร
ของผมวิ่งไปหาหรือเปล่าเนี่ย นี่ของผมวิ่งวิ่งมาอยู่นี่
เอ้า
ติดปลาผมไปนู่นนะดิ วิ่งอยู่ วิ่งไปหาแล้ว
เฮ้ยของผมไม่ใช่ของผมไม่ใช่ใหญ่ของผม
ฮะ เอาแบกแบกโยแบกอุ้ยขาดของผม เดี๋ยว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 
ของใหญ่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของใหญ่ของใหญ่ นะบัง
โอ้ยปลาผมหลุดไปแล้ว
นะบัง ของใหญ่
ไอโดดิ
ฮะ
ไอโด
โอ้โหขาดหมดเลยเดี๋ยวออกขวาก่อน
พันพัน
โอ้โหไม่อยู่ไม่อยู่ ผมก็ว่าอยู่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้ก่อน อะไรไม่รู้แล้วเนี่ย
โดหรือหวายโดป่ะ
ไม่รู้มันกินเบาๆแล้ววิ่งไปหานะบางขาดหมดเลย
ไอ้นิ้นผมติดไปกันนี่หลุดหลุดไปแล้ว
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแจ็คพอตจริงๆเลยผมเนี่ย อะไร ยังอยู่ตึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บสระนะ
เอ้ยเบาเบา
โอ้ยโยนายโยงผมรูดไปกี่คันเนี่ย
ไม่รู้เลย
โอ้โหหมดเลยดิว่า
ศูนย์จุดแปด มางัดกันหน่อยเว้ยเฮ้ย
สู้สู้สู้มัน
ต่ออยู่นั่น
เฮ้ยไอ้นี่เอ็นผมอยู่กันนะเยอะเลยนั่น
เฮ้ยไม่ใช่ติดของน้ำบังเหรอ
เนี่ยเอ็นผมเนี่ย นั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรขึ้น
ไอ้กายป่ะนะโย
ฮะ
ไอ้กายป่ะ
เหรอ
เออ
มันโดดแล้ว
นโยเดินมานี่ตรงนั้นมีตอ
ไหน ตรงไหน
นี่เดินมาหาผมนี่
ไม่ผมจะงัดมันออกมาก่อน
อ๋อ
มันจะเข้าตรงนั้นตรงไหนต่อ
ออกแล้ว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 ปลาออกแล้ว นั่นดูสายเอ็นผมเนี่ยนะ
โอ้โห หมดเลย
สามคันอ่ะ
สามคันโอ้โห เฮ้ยเหมือนปลากายว่ะนะบัง
กายหรือโดไอ้กายหัวไอ้กายเห็นปะ
ไอ้กายมันโดดแล้วเมื่อกี้ เข้าต่อเข้าต่อนะบังเอาไม้ออกหน่อย โอ้โหกี่คันนะบัง
สาม
ฮะ
เฮ้ยปลากิน
โอ้โห
หมดแล้วนี่โอ้
หมดแล้วไปแล้วโอ้วุ่นวาย
ใหญ่เยอะ
ฮะ
ปลาอะไรวะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดกระชังนะบังปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยนี่ขึ้นไปนะโยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ผมปั้นกัน
โอ้โห
หมดแล้วนี่โอ้
หมดแล้วไปแล้วโอ้วุ่นวาย
ใหญ่เยอะ
ฮะ
ปลาอะไรวะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดกระชังนะบังปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยนี่ขึ้นไปนะโยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ผมปั้นกัน
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยตัวอะไร ยังไม่โผล่เลยเนี่ย เอาขึ้นก่อน
เฮ้ยผมได้เอ็นกลับมาแล้วนะโย
โอ้โหหลุด หลุด
ฮะ หลุด โอ้โห นี่ผมได้เอ็นกลับมาแล้วเนี่ย
ไอโด
นู่นไปนู่นไลโดดินะ หลุดหรือขาด ขาด
ขาด
ขาดดิปากมันเข้าฟันมันนะดิ
โอ้ย
น้านี่เขาหมานจริงๆ
หมาไม่โดจริงๆเลย
<laughs> หมานได้โดจริงๆ
ขาด ไอโด
โดนฟันมัน
เรียบร้อยครับขาด ไอโด สายสองสามนู่นแหละ ชะตามึงยังไม่ขาดนะมึง
ดวงยังดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยื้อมาตั้งนาน
ยื้อมาจากตอนมาได้นะ
โอ้ปวดแขนเลย
เดี๋ยวนี่ผมได้คืนอันนึงแล้วชุดนึงแล้วเนี่ย
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวเฮียโอ้โหเฮียอยู่แล้วผม
โอ้โหเบ็ดลุงตุงนางอยู่เนี่ย
ของไหนหมดแล้วเนี่ยโย ใจเย็นนะ ของของน้องไปไหนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยผมโอ้ยได้คืนหมดเลยนี่โย
ฮะ
นี่ติดมาอยู่นี่หมดเลยขาดแค่อันเดียวที่ติดไปกับปลานะโยแหละ นี่
เห็นสิ ไอโดเห็นตัวเลยหลายพ้อยมาเลย เมื่อกี้น่ะ
อีโด
ไอโด
นู่นมันขึ้นบ้วนน้ำตรงนู้น เนี่ยที่หลุดไปมันบ้วนน้ำอยู่นี่
มีหนัก สายสามมี มีแน่นอน
เอาดิ
นี่งัดเลยหลุดก็ปล่อยนะครับ
หลุด
ไอโดผมปล่อยไปแล้ว
หลุดหลุดมาปุ๊บเบ็ดล่อหลังนะบังปั๊บเลยเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย นี่ได้คืนมาอีกสองชุด
ครบใช่ไหม
ขาดไม่ขาดไอ้ที่ปลายมันเอาไปนู่นนั่นแหละขาดที่ไอ้โดนเอาไปด้วยอันเดียว นี่ได้กลับคืนทั้งหมดเลย
ไอโดไอโดเห็นลายแล้วไอโด เก็บออกได้เพชรประเด็นเข้าอีกยาวเลย ขาด จุดแปดก็ว่าอยู่ถ้ามันไม่โดนแล้วเนี่ยไม่ เป็นไรหรอก ขาดตัวล่างเลย
ตัวล่างนะโยกัดตัวตัวกินกัดตัวล่าง
จริงๆอ่ะมันโดน อันนี้มันนั่นแหละแต่ว่าช่วงมันสะบัดตรงนี้แหละ
ช่วงช่วงมันอย่างเงี้ยนะ
อืมสะบัดแล้วก็เข้าไป
หัวมัน
โอ้ลากตั้งแต่นู่นมานี่เราจะได้อยู่แล้ว
หลุดก็ไปถึงนู่น
เฮ้ย เย็ด โอ้ เอาอันนี้ก็กด
หลุดไว้นะโยหลุดอ่ะ
อันนี้ก็กดแล้วล่ะ
อ๋ออยู่อยู่
โดน โดนสิ โดนโดนโดน เนี่ยช่วงมันสะบัดอย่างนี้แหละอันตราย
ไปแต้มฮะ
อุ้ยงัดเลยนี่
นี่งัดโชว์ไปที
นั่น อันเล็กไอ้ไซส์อย่างเงี้ยผมเอาครับไอ้โดไอ้อะไรเนี่ยปล่อย
<laughs> ไอ้โดยไอ้โบ้ปล่อยให้หมดเนี่ย
ปล่อย เอาเอา
ปลากลับมาเข้าแล้วนะโย
โอ้โหฟันเหยื่อไม่ทันเลยเนี่ยเบ็ดก็ขาดเอา
ไม่มีเบ็ดตีสิมีอยู่สองคันเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> ตีสองคันไว้ก่อน
ยังไม่เสร็จเลย
ค่อยๆซ่อม
ใจเย็นใจเย็น
ยังมีเวลา
บ่ายโมง
เพิ่งบ่ายกันนะ
อืม
โอ้โหเหลือแล้ว ยังมีเวลาให้วาวุ่นอีกนาน
อีกเยอะ
อีกเยอะ ไปเร็ว
หื
ไอ้เขียวเนี่ยไอ้เขียวไปแล้วนะโย
ปรับให้หน่อย ปลาเก็บอยู่
เบรกไว้ไหมเนี่ย
ปิดนิดนึง อยู่ไหม เล็กๆผมเอา ใหญ่ผมปล่อย อยู่ไหมครับนะ
เย็นเย็น
โอ้โห โอ้โหดูตะเพียนพี่ป่ะ
แต่ว่าเก่งก้างจริงเลย
ทำยาวใช่ไหม
ไม่ใช่ปัญหามันไม่ไม่ถนัด
อ่ะ นี่อีกหนึ่งแต้มครับให้ระบัง สับให้ฮะ เวลาประกอบเบ็ด
ขับไม่เสร็จ
ใจเย็น เหยียบคันน่ะ โอ้ย โอ้ยวุ่นวายครับ ไหนอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักหน่อย
อยู่ไหนอะ
ดูพลิกมาน่ากลัวเหลือเกิน ตักว่านะโย
เดี๋ยวได้ไปคัน
เฮ้ยปลายผมนะโยลองปลายผมนะ
คันนะ
เดี๋ยวเอาปลายหลบไป
ผมโหดครับผมงัด
ได้อ๋อมันเกี่ยวหลังมาด้วยนี่นะโย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นั่นน่ะเกาะหลังด้วย
อ่าได้อยู่ครับตัวนี้ผมเอา นี่ครับโอ้ใสสวยฮะ กินคันพุ่งเลยตัวนี้ นี่ครับไซส์ว้า มันมัน โอ้ปั้นเหยื่อกันไม่ทัน โอ้ไม่หลุดอะเต็มปาก โอ้ หายใจก่อนนะนะบัง
ครับ
หายใจด้วย
เดี๋ยวผมมาแต้มานี่นี่โดนเล่นมาแล้วนี่โดนนี่หางเนี่ย
หางโดนให้โดสิ
เออ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาหน่อย
ครับ
แดดจะมัด
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้กินเลยนะบัง โอ้เอาเร็ว โดน
รอด้วย เดี๋ยวนะไม่จะหวิงเลยนะโยพันเละเลยดิ
เหยื่อ เหยื่อยัง ยังให้ลงไม่หมดเลยเนี่ยสามพันอ่ะ อ๋อเกี่ยวหลังมาด้วย
เอาป่ะนะโยตักป่ะ
เกี่ยวหลังมาด้วยเกี่ยวหลังมาด้วย
อ๋อเกาะหลัง
โอ้ยปวดเมื่อยไหมครับนะ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มฮะไซส์สวยจริงๆ
สวยสวย
ถือว่าสวยเลยวันนี้ไซส์สวย บันเทิง
ข้าวข้าวเหนียวหมดฤทธิ์อีกแล้วเนี่ย
โอ้โหยังไม่ได้กินข้าวครับ ก๋วยเตี๋ยวเอามาไม่ได้กินเลย
เส้นอืดหมดแล้ว
ยิ่งก็อืดแล้วแหละ
ขิงก่อนขิงก่อน ไว้ขิงก่อนนี่
ว้าวุ่น
โอ้นโยอะไรดำๆกลางเนี่ยฝูงปลาปะเนี่ยนโย
ใช่
นี่
งัดไอดูเมื่อกี้มือสั่นเลย ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
หมดแรงเลย
แรงเลย
หมดแรงเลยถึงกับสั่นเลยอะ
สั่นจริง
หมดแรง อืม
รู้เลย ขาอื้อหือ
เออมันยังไปติดกันอีกนะ
เกี่ยวกันมา
ครับ เฮ้ย
ทีนี้ เจอไหมนะบัง
เจอตัวมันอยู่นะโย
กำลังกินข้าวเลย
โยไหมผมว่าไม่ถนัดจริงๆเลยบ้องตรงเลย อุ้ย
ไปแล้ว โอ้ยโบโบโบ
ฮะ เข้าป่าเนี่ยผมว่ามันจะเข้าป่า
ไม่โบแล้ว
ฮะ
ไม่โบงัดได้
ได้ไหมอ๋อติดข้างจะข้างแก้ม
ได้ อืมนี่ครับโอ้ใส ลากคันพุ่งครับตัวเนี้ย กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
ดึงยกตูดกระดกอ่ะ
โอ้ตัวอ้วนตุ๊บเลย
ไอ้โยยหันน้องข้างนั้น
นะ ครับมา
โอ้ยหลุดนะโย
นะไม่เป็นไร
มันมันต้องทางนี้อ่ะ
ไม่ทันใช่ไหม
ไอ้ทันจะทำไม่ ทำไม่เข้าทางอ่ะ
ปล่อยไปไม่เป็นไรไปไหนมันโดนก็โดน
อ๋อมันเข้าป่าหญ้าด้วยนี่
อืมยาไม่ยาด้วยเหรอ
เข้ามุด มุดไอ้มุดไอ้กิ่งไอ้หญ้าไอ้กอนู้นหรือเปล่าไอ้นั่นหรือเปล่า
เหรอ เรียบร้อยเลยเลยครับ แม่ได้เอาอันนี้เซตนี้ขึ้นมั้งนี่
ไอ้โย ข้างหน้าที่ผมว่าเดี๋ยวปลามันจะมุดหน่อยนะ
จริงเลย โอ้ไก่เลย
บาง
ข้าวกินยังไม่อิ่มเลย
เอาแค่พอประคองร่างก็พอ
ของแท้
ไปแล้ว กดโยกดกดโอ้โห
ปากสี
อีก ยังอยู่ไหมนี่
โยโยโย
หรือก็ไปแล้วปาก
ปากฉีกอะบอกเลย
โอ้โหตับโหดแท้ ปากว่านะโย
<laughs> นี่ได้อยู่ นี่
นายโยนายโยไม่เอานะบังแล้ว
<laughs> งัดเลยครับไซส์นี้
เอาอยู่อยู่นายโยอยู่ คุบคุบคุบก่อนคุบก่อนคุบก่อน
ห้า <laughs> ไม่ไหว อันนี้มันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่า โอ้โหยังไม่หยุดเลยเนี่ยสองคนเนี่ยนายโยเนี่ยปล่อยกันมั่งอะไรมั่งนายโยปล่อยตัวแล้วน่ะ
โอ้ย
ไล่คุบปลาอยู่ในน้ำหมด ได้แล้ว
<laughs> โอ้ย
ยกปลาไปหลุดอยู่นู่น
อะไร โอ้แล้วซุปอันนี้ไข่เนี่ย
ไม่ไล่คุบเอาอยู่ในน้ำหมดแล้ว
<laughs>
เขาไปเรียกในบ้านเลยมั้ยน่ะ
อือหือ
เขาไปขุดเอากันในบ้าน โหดจัด
ขาหลบแล้วใช่ไหม
แต่หลบเข้ามาริมๆแล้วนะว่า มันตามมาขุดเอาอีก
แค่นี้พออย่าเข้าไปลึก
นั่นเข้าบ้านไม่ได้นะตรงนั้น
เข้าบ้านไม่ได้เลยตรงนู้นนะ ติดต่อ เอาสิเอาสิ โดนน่ะ
โดนนะโย
โอ้ยเสียงอุ้ย
เก่งอุ้ยไม่โดน
อืม นะกว่าจะเย็นที่บ่ายสอง
ใช่ กินยันมืดที่เนี่ย
เย็นเอี้ย
กินยันมืด
น้ำใสดี
ใสเนี่ยใสเลยโอ้น้ำโคตรดีไปแล้วโย
หันกระโดดแล้ว ดูไหม
ไอ้นินใหญ่นะโยเอาดินโยมาดิ
ฮะ ลิ้นใหญ่แล้ว
ใช่นินใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้หลอกผม
ไม่หรอกใสสวย ตึงเลยนะ
ไหนแล้วล่ะ เบี่ยงข้างมา
ใช่อ่ะ
ไหนแล้วล่ะ
นี่อยู่นี่เนี่ยง่าย
โอ้ใหญ่จริง
ใหญ่นะโยดูมันกิน
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง
ก็ว่าอยู่มันวิ่งเหมือนปลานิลใหญ่นะ
ใหญ่จริง จริงใหญ่จริง
โอ้ยเจ็ดเมตรอ่ะ
หืม
งัดตรงนู้นเลยก็ได้นะจะถึงเจ็ดเมตรอ่ะ
เกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่รอด
ถึงเจ็ดเมตรอ่ะ
อ่าเกี่ยวได้อีก
เฮ้ย ที่ปลาดึงเลยนะโยเกี่ยวอ่ะ
ไอ้เกี่ยว
ไฟแดง
ไอ้เกี่ยว เฮ้ย
นี่เหรอนี่เหรอไอโยไอเตะกันเบ็ด
เอาเอา
เนี้ย
ว้าวุ่นกันไปหมดอ่ะ
สายงามๆของนายโยมาแล้ว
โอ้มาแล้ว
ตึงตึงตึงสายนี้
ถึงโป๊ะ โอ้โทษครับมา
เอาเลยเลย เดี๋ยวนะฟังแกะเคลียร์ไก่ที่พันมันก่อน
อืมเอาเออไปนู่นละ ไม่ตาผมเอียงแค่เนี่ยตีออกมาเอียงหมดเลย
ฮะ ใจเย็น สองชั่วโมงได้สิบกว่าตัวแล้วนะโย
ไม่มีเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าอ่ะ
ฮะ ก็บอกว่าก็บอกว่าน่าหกสิบแล้วมั้งแม่ ได้เพิ่มกินเนี่ยมันกินอยู่ปลากำลังกินอยู่
เกินหกสิบแล้ว
น่าจะตั้งหกสิบนะประมาณหกสิบแล้ว
เกิน มันล่อมาสี่ห้าข้อสามข้อแล้วมั้งสามข้อล้นนั่น
ไหล
โอ้ยงัดไปนั่นเลย
ขึ้นมาไอ้ข้อที่สามที่สี่กับทาง
โลขึ้นมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ลอง จังหวะไปแล้วนะโย ถ้าเป็นผมวัดตายแล้วเนี่ย
โดนที่น่ะ
โอ้ย อุ้ยไปแล้ว นั่นเดี๋ยว
นั่นนะมัวแต่โม้กันนะ
ไปไหนวะแล้วเนี่ยป่า
วุ่นวายกันเลย วุ่นวายกันเลย
กำลังจิ้มฟันเลย
งัด งัดอย่างเดียว โอ้ใสไม่นึกขี้เลเลยครับตรงเนี้ยเดี๋ยวหลุดอีกเดี๋ยวหลุดอีก
เดี๋ยวไปแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปขิงที่นโยทีก่อนนี่ฮะ
อ่ะโอเคครับ นี่ นี่ ใสสวยๆเลยครับอ่ะ
ของเราของเราปิดไปแล้ว
รอปิดทีเดียว
ระวังระวังโอ้โห ประกาศอยู่ข้างหน้าเนี่ยสามทีแล้ว
มันเงียบ
หายหมดเลย โอ้โห
ปากฉีก
โดนแล้วดอกเนี้ย ฉีกไปแล้วมั้ง
ฉีกแล้ว
อยู่ไหมเนี่ยนายโย
นี่ไงเยอะเยอะเยอะ
นี่โอ้โห
โอ้เปียบจะจะฉีกแล้วเนี่ย
โยงัดแต่ละที ทางเทิงโยกอ่ะ
กามย้ายอ่ะ
กามย้ายอ่ะ
เอาปีหนึ่งแต้มครับ
ไอ้ที่ออกเรารอบทางไง
อืม พี่น้องก็พาออกตรงนู้นแล้วนี่ครับ
ฮะ เนี่ย
ขุดลากลงไปเลยนะ
ปุ๊บแล้วหายไปเลยนี่นะโหได้ช็อตเลย
มันดูจิตเลยไม่ สี่
โยแร่แร่ ไหลออกมาเฮ้ยสองคันคู่นี่ พันกันหรืออะไรเนี่ย
โดนที่
ฮะ
โดนโดนไม่ทัน
พันป่ะ
ไม่ทันผมไม่เกี่ยว
ไอ้แดงว่าผมไม่เกี่ยวฮะไอ้แดงก็กินนะดิถ้างั้นน่ะนะโย
ฮะ ทันไหม เอาไม่ทัน
ไม่พัน
จับสิจับเลย
เดี๋ยวเอาตัวหาตัวไม่เจอเลย
โอ้ โห นี่งัดเขาเลย ครับผมหลังจากเงียบไปสักเกือบชั่วโมงครับเนี่ยน้ำมันเปลี่ยนนะ
เงียบ น้ำหัวน้ำเปลี่ยนนะเงียบเลย
น้ำมันเปลี่ยน ตอนนี้มันจากตอนแรกมันไหล
กลับกลับมาไหลแล้ว
อ่าไหลไปไปซ้ายตอนนี้ไหลกลับ
ทางเดิมแล้วใช่
อ่ะตัวแรกมาแล้วชั่วโมง
เมื่อกี้เมื่อกี้หยุดไปเฉยน้ำหยุดหยุดแล้วก็ไหลใหม่
หยุดไปดื้อๆ
ก็หยุดไปดื้อๆปลาก็หยุดไปดื้อๆเหมือนกัน
ช็อกน็อกน็อกเอาเซล ปลายค้างขนาดนี้รอดยาก
ปลายค้างอย่างเงี้ย
ปลายค้าง
ถ้าเกี่ยวล็อกอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยหลุดนะโย
หลุด
ปากบนนี่เดียวผมผมเราไม่ค่อยชอบเลย กรอบปากบนนี่ หลุดง่าย
เอ้ยปากล่างปากล่างเหรอ
ถ้าปากล่างเหนียว
สองคันเลย เดี๋ยวเหงือกหลุดนะ เหงือกหลุดนะ
นี่ใครไม่เล่นเนี่ย
เอาเล่นจับที่สองคันเลยเนี่ยมันขี่กันอยู่เนี่ย ปัวไหลแล้วเนี่ย คันไหนดีวะ โอ้สองคันเลย
ปลาหรือเปล่าน่ะนะโย
คันนี้แหละติดผมว่าเนี่ย
อันนี้ขนุน
เกี่ยวกันแล้ว
นู่นน่ะวิ่งขึ้นนู่นแล้วนู่นน่ะ
โอ้โห
ปลากินยังวิ่งมาตรงกลางอะน่ะ
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย นอนกินเหรอ
มันวิ่งอยู่แต่สายมันหย่อนมาเรื่อยมาเรื่อยนะโย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะโย
ไหนดูดิ ยังไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยงัดได้
ขอติดหน้ามัน เอาวะ
โอ้ยเต็มปาก
อ๋อเต็มปากเต็มปาก เต็มนะ
เต็ม โอ้โห
เต็มนายอ่ะ
เต็มนะต้องเช็คให้ดูให้ชัวร์ก่อนครับโอ้โหเพิ่งกลับมากินครับผมนี่แต้มที่สองโอ้ สวยฮะ ไม่ใช่แต้มที่สอง จาก ชั่วโมงนึงเนี่ยแต้มเพิ่งแต้มที่สองเพิ่งมา
ปลาหยุดหยุดกินไปประมาณชั่วโมงไงประมาณชั่วโมง
ชั่วโมง และกินแล้วก็นิ่งลอยไปนู่นน่ะแล้วเราก็
มันมันมันวิ่งมันวิ่งไอตัวเบ็ดอีกตัวน่าจะเกี่ยวตะกั่วหรือเปล่านะโย มันเลยหิ้วไปด้วยกันไง
นู่น โอ้ใสสวยนะ
โยไม่ยอมให้ตักเลยกลัวแกะไม่ไหว
เดี๋ยวดูต่อ
ตักตักเข้าสวิงแล้วมานั่งแกะออกจากสวิงครึ่งชั่วโมง <laughs> หมดเวลาพอดี
ปลากำลังเข้าๆใช่ไหม
<laughs> หมดโปรพอดีอ่ะ
หมดโปร จึกเขาให้
วางให้อยู่แล้วแหละวาง
พ่อผมใส่อย่างนี้แหละตะกั่วไม่ใส่ ปล่อยผูกอย่างนี้เกาะกับนี่เลย
เกาะไปเลย ได้ฮะ
เจอสายพี อีเข้าไปพ่อผมซัดสายพี อี
นายโยนายโย โยเอาเอาแล้วโยเนี่ย
เอ๊ะ แต่นี่
โอ้ยโดโหกดขนาดนั้นนึกว่าเอาเข้าแล้ว
ไหนอะ
นั่นน่ะวิ่งอยู่ขึ้นมาอยู่ เออ
เปียกหัวน้ำอ่ะ
เก่งนะนายโยตักวะนายโย
ได้ไหมล่ะ ได้ซ้าย ได้อยู่ได้อยู่
ตักวะ
ได้อยู่ นี่
สวยสวย
โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับบอกไม่ตักเกี่ยวปลายคางมาเลย
เข้าคางงี้รอดยากไง
เอาคางรอดยาก
จะฉีกแล้วนะโย
แล้ว
ก็ยากแล้วนะถ้าอีกหน่อยนึงโอ้ย
นาน เสยคางเขาให้
ยกมาได้ยังไง
ยกได้ยังไงเนี่ยเสยคางด้วย
รอดยากเหรออีกหน่อยเดียวแค่นิดเดียวเองอะ
ได้เยอะ ครับผมตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงครับก็ได้เวลากลับแล้วครับ ก็ใช้เวลาตกบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับผม
เดี๋ยวดูผลงานนะโยเดี๋ยวดูผลงานของโยฮะ
ปิดไปพร้อมกันนะบังฮะ
ของของนบังนะโยถ่ายให้แล้วฮะเดี๋ยวดูของนโยบ้างฮะ
บังจับตูดให้หน่อยนะ
เดี๋ยวทะลุเดี๋ยวทะลุข้างล่าง
ว่าไป
นโยมาแค่พักเดียวนะ
บ่ายโมงถึงห้าโมงเอานะบังกินแล้วนะ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
จับต่อ
<laughs> ยังกินไม่ยังกินไม่หยุดเลยครับป่า
โอ้ โหนึกว่าน้ำจะแห้ง ได้อยู่ครับ
โอ้โหดูไซส์ป่า
ประมาณสักนะนะบังสิบ
สี่สิบกว่าตัวสิบกว่าตัวนโยได้สิบกว่าแต้มฮะ
สิบกว่า บ่ายโมงสิ
ก็เวลาแค่บ่ายสามชั่วโมง
ประมาณนั้นนะ
ประมาณสามชั่วโมงสองสองชั่วโมงกว่าก่อนนโยจัดของเสร็จอีก
โอเคครับโอ้ย
ประมาณนั้น
โอเคครับผมก็ อี พี นี้ลาไปพร้อมกันนะบังครับผม
ครับผม
ฝากเราทั้งสองช่องเลยครับช่อง yoshi Fishing กับ
อ่านบังตัวกลมฟิชชิ่งครับผม
ครับผม ก็อาจจะมีร่วมคลิปกันเรื่อยๆครับผม
ครับ
โอเคครับผม อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ครับ
แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม